สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Queen of Love Tarot นะคะ วันนี้เรามาเปิดพลังงานหน้าไพ่สนุกสนุกกันเนาะว่าพลังงานวันนี้ของพวกคุณจะเป็นยังไงนะคะ แล้วแต่หน้าไพ่จะออกมาเลย ดูซิว่าพลังงานคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้พลังงานของพวกคุณจะเป็นยังไง ขอบุญบารมีครูบาอาจารย์ท่านได้เปิดทางเปิดพลังงานให้กับคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ด้วยนะคะ ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณในวันนี้เป็นยังไงนะคะ จะดีไหม พวกคุณเป็นพลังงานที่ต่อสู้อุปสรรคปัญหาในชีวิตมาเยอะแบกรับภาระ เป็นคนที่รู้สึกว่าไม่สามารถที่จะแสดงท่าทีความอ่อนแอได้ เพราะพวกคุณเป็นพวกแบกรับภาระครอบครัว ตอนนี้เชื่อว่าตัวพวกคุณเองค่อนข้างที่จะเจออะไรมาเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อยกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่สามารถที่จะไปพูดหรือบอกใครได้ พวกคุณมีเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มีความเป็นผู้นำ ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าพวกคุณน่ะมีเรื่องอะไรอ่ะสามารถช่วยเหลือเคลียร์จัดการให้กับคนอื่นได้ คนในครอบครัวเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ได้ แต่การที่พวกคุณเวลาพวกคุณมีปัญหาเรื่องไม่สบายใจ มีปัญหาเรื่องอะไรก็ตาม หันไปมองคนรอบข้างรู้สึกว่าไม่มีใครช่วยพวกคุณได้ เวลาที่พวกคุณเหนื่อย พวกคุณรู้สึกว่าจิตใจมันรู้สึกว่าอยากต้องการใครสักคน มันก็ไม่มีใครที่สามารถที่จะมา support ช่วยเหลือให้กำลังใจ คุณรู้สึกว่าคนรอบข้างคุณอะไม่ได้มี power ในการที่จะมาช่วยอะไรกับคุณได้ขนาดนั้น มีแต่คุณเป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่น เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอะมีเรื่องอะไรคุณก็เหมือนกับต้องแบกรับอยู่คนเดียว โดยที่คนอื่นไม่ไม่สามารถที่จะมารับรู้ความหนักอกหนักใจ อุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังต่อสู้อยู่ตอนนี้ ตัวของคุณเองตอนนี้นะคะ เหมือนคุณอยากจะปิดใจ ไม่อยากจะให้ใครเข้ามาวุ่นวาย แล้วก็ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรกับใคร เพราะพวกคุณรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร รู้สึกว่าคนอื่นไม่สามารถช่วยเหลือ หรือให้คำปรึกษาอะไรกับคุณได้ คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง อ่อนแอก็ต้องแอบร้องไห้อยู่คนเดียว เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่พวกคุณปิดใจอ่ะ ไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่ง แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่คุณที่พวกคุณกำลังจะตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางพลังงานนี้ไม่อยากบล็อกเลยแหละ ใครเข้ามาไม่อยากตอบไม่อยากแชท ไม่อยากจะอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะ เป็นฟีลอารมณ์ที่อยากจะปิดใจกับทุกเรื่องราว ไม่อยากจะรับรู้เรื่องอะไรของใครทั้งนั้น แค่เรื่องของตัวเองมันก็ปวดหัวมากพออยู่แล้ว ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าตอนนี้พวกคุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง อยู่กับตัวเองไม่ต้องการจะยุ่งกับใคร เป็นฟีลอารมณ์ที่พวกคุณดูปิดใจ เห็นไหมคะ ไพ่พลังงานเนี้ย ความเป็นผู้นำ สีหน้าไม่ได้ผึ่งผายเลยนะคะ สลด ไม่ได้มีอีโก้ ไม่ได้มีอำนาจ แต่การแสดงออกให้คนอื่นเห็น คือแข็งเข้มแข็ง เป็นผู้นำ แต่เวลาอยู่คนเดียว พวกคุณรู้สึกว่าจิตใจค่อนข้างที่จะไม่ได้ผึ่งผาย ขนาดนั้น ตอนนี้พวกคุณเลือกที่จะปิดใจ ค่อนข้างที่จะอยู่กับตัวเองมากๆ การอยู่กับตัวเองพวกคุณรู้สึกว่ามัน มันดีอะ ตอนนี้รู้สึกว่าไม่อยากให้ใครมายุ่ง รู้สึกพอใจในจุดที่คุณอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นพลังงานที่พวกคุณอะบอกได้เลยว่าผ่านเรื่องราวมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าคนรอบข้าง พวกคุณน่ะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำสูงมาก คำไหนคำนั้น ชอบความตรง ชอบความจริง ไม่ชอบคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม และก็ไม่ชอบไม่ คือพวกคุณน่ะเป็นคนที่ อ่า เป็นผู้นำ แบกรับภาระอะไรต่างๆ พวกคุณต้องการความจริงใจ พวกคุณไม่ต้องการใครก็ตามที่จะมาเอาเปรียบ มีเล่ห์เหลี่ยม มีลูกเล่นอะไร พวกคุณไม่ชอบ รู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาเยอะ คุณรู้หมดแหละ บางครั้งไม่ ไม่อยากจะพูด เลือกที่จะตัดทิ้งอะค่ะ เป็นพลังงานที่พวกคุณรู้สึกว่าอะไรที่มันรกปัญหาพวกคุณไม่อยากให้เข้ามายุ่งวุ่นวายในชีวิตของพวกคุณ ใครที่เป็นคนที่พวกคุณรู้สึกว่าไม่โอเค พวกคุณตัดทิ้งเลย ตัดแบบไม่สนใจอะ อย่ามายุ่งกับฉัน ช่วยไปไกลๆ แล้วฉันก็จะ คือประมาณว่าตัดทิ้งอะ ถ้าจะเข้ามาพวกคุณมีอย่าล้ำเส้น เพราะฉะนั้นเป็นพลังงานหน้าไพ่ที่เห็นได้เลยว่าพวกคุณเข้มแข็งจริงๆค่ะ เข้มแข็งแล้วก็อยู่กับตัวเอง ประสบการณ์ที่ผ่านมามัน มัน มันทำให้พวกคุณได้รู้ว่าการใช้ชีวิตต่อไปเนี้ยต้องมองตัวเองเป็นหลัก ก่อนหน้านั้นพวกคุณน่าที่จะมองคนรอบข้าง คนในครอบครัว เพื่อนฝูงอะไรก็ตาม ใครคุณรู้สึกว่าคุณไปโอบ โอบอุ้มเขาหมดอะ แต่พอวันที่พวกคุณได้เจออุปสรรคปัญหา หันไปไม่มีใคร เพราะฉะนั้นวันนี้พวกคุณรู้เลยว่า การที่จะใช้ชีวิตอยู่อะ พวกคุณมอง ตอนนี้เอาตัวเองก่อน อย่ามาล้ำเส้นฉัน ถ้าไม่ใช่ออกไป ตัดทิ้งค่ะ เป็นพลังงานไพ่ที่ชัดเจนดุดันเด็ดขาดมากๆนะคะ พวกคุณตอนนี้เหมือนกับเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง รีเซ็ตใหม่ค่ะ ความคิด เพราะว่าพวกคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีนะ เอาจริงๆต่อให้ท่าทีพวกคุณจะเป็นอย่างนี้ก็ตาม พวกคุณก็เป็นคนที่มีความรักให้กับผู้อื่นอยู่เสมอนะคะ แต่ว่าคนอื่นก็ไม่ค่อยจะ เพราะว่าพวกคุณเก่งไง ความเก่งอ่ะ บางครั้งมันเหมือนกับคนอื่นเขาไม่จำเป็นต้องอะไรหรอก เออ จัดการได้หมดแหลมเก่ง แต่เขาไม่รู้ค่ะ ในจุดที่พวกคุณอ่อนแอ ในจุดที่พวกคุณแบบรู้สึกว่าต้องการใครสักคนหนึ่ง แต่คนอื่นมองว่าไม่มีอะไรที่พวกคุณจัดการไม่ได้อะ พลังงานของพวกคุณมันแผ่หลากรังสีแบบพลังอำนาจ ความดุดัน ความเป็นผู้นำได้อย่างโดดเด่นน่ะ เด่นซะจนคนอื่นเขารู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ ความเก่งของพวกคุณมันทำให้คนอื่นรู้สึกว่าไม่เป็นอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นจะต้องได้รับความปลอบใจอะไรทั้งนั้น เพราะคนระดับคุณน่ะ มีแต่เป็นผู้ให้คนอื่น เพราะฉะนั้นการที่พวกเขาจะเข้าหาพวกคุณมาให้ความช่วยเหลือคนรอบข้างดูแล้วพลังงานไม่น่าที่จะมาเหลื่อมพวกคุณได้นิดหนึ่งเสี้ยวหนึ่งยังไม่ยังไม่ได้เลยเอาจริงๆ เพราะฉะนั้นพวกคุณมองว่าเอ้ยอย่ามาใกล้ฉันเลย จะทุกข์จะสุขฉันจัดการได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นฟีลอารมณ์ที่แต่พวกคุณก็เป็นคนที่รักคนรอบข้างนะคะ ถึงแม้ว่าจิตใจจะเข้มแข็งแค่ไหน ตอนนี้คุณบล็อกใครอยู่ไหม คุณบล็อกใครอยู่ไหมคะ นิ่งกันไป ตัดจบกันไป แต่ก็ยังรักกันอยู่ ไม่ได้ปล่อยความรู้สึก มีไหม รักใครสักคนหนึ่งอยู่ไหม ตอนนี้ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าจะเข้มแข็งแค่ไหน เก่งแค่ไหน คนเราก็มาตายตรงนี้แหละค่ะ ความรักนี่แหละ เอา เอาแบบอยู่หมัดเลยอะ เรื่องความรักนะคะ จะเด็ดแค่ไหน จะเก่งแค่ไหน พอพูดถึงเรื่องความรักนี่ละลายอะ ละทวยอะ เออ เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากเริ่มต้นใหม่กับใครคนนั้นไหมคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณบล็อกไป คนที่เงียบกันไปอะ เออ เชื่อว่ายังต้องการที่อยากจะเริ่มต้นใหม่ ยังรักและยัง อ่า มีความต้องการกันอยู่นะคะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่ อ่า ถือว่า พวกคุณยังคิดถึงมุมมองเรื่องความรักอยู่นะ อยากจะให้ความรักครั้งนั้นมันชัดเจนค่ะ เป็นพลังงานหน้าไพ่ที่พวกคุณต้องการความรักที่มัน เติมเต็ม แล้วก็เป็นครอบครัวกันได้ เป็นความรักที่มันเป็นความรักจริงๆอะค่ะ แล้วรู้สึกว่า การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ พวกคุณไม่ได้ใจร้อนนะ พวกคุณต้องการความมั่นคง เพราะที่ผ่านมาพวกคุณเจอเรื่องแย่ๆมา เจอเรื่องเหนื่อยๆ ถอดใจหันหลัง พวกคุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งอยู่กับตัวเอง คาดหวังไว้สูงค่ะ ความรัก เพราะว่าพวกคุณเป็นคนที่ รักคนยาก เพราะฉะนั้นการที่จะรักใครสักคนที่มัน มันโดน คนที่มันใช่ คนที่มัน ตรงสเปคคุณอะ มันไม่ได้ง่าย แต่พอมีแล้วพวกคุณก็ต้องการความรักที่มัน ชัดเจน ที่มัน อ่า สร้างความมั่นคงไปด้วยกันได้ แต่ถ้าการอยู่แล้วมันเป็นปัญหา อยู่แล้วไม่สามารถพัฒนาไปได้ อยู่แล้วมันเหนื่อย เชื่อว่าคนอย่างคุณจะเก็บไว้ เพื่อตัดทิ้งค่ะ พวกคุณไม่ได้มานั่งไร้สาระ ไม่ได้มา เป็นเด็กที่มา อ่า เขาเรียกว่ามา ให้ความรักเป็นเรื่องที่หนึ่ง เพราะว่าชีวิตของพวกคุณมีอะไรต้องทำอีกเยอะ ภาระหน้าที่ เพราะฉะนั้น อะไรที่มันไม่ใช่ พวกคุณรู้สึกว่า มัน มัน มันไม่สมควรจะอยู่กับชีวิตพวกคุณนานน่ะ เพราะชีวิตพวกคุณมันก็มีอะไรต้องทำมันเหนื่อยอยู่แล้วไง เพราะฉะนั้นพวกคุณด้วยพลังงานของพวกคุณระดับเนี้ย คือมันรกอ่ะ มันดูรกเกะกะชีวิตพวกคุณน่ะ อ่า ถ้ามันไม่ได้อย่างที่เป้าหมายพวกคุณต้องการนะคะ ดูซิว่าพลังงานของพวกคุณเป็นไง เชื่อว่าความรักนะตอนนี้นะ น่าจะนิ่งและก็เหนื่อยหันหลังถอด ถอดใจกันไปอะนะคะ บางพลังงานนี่คุณก็บล็อกเขาหรือไม่เขาก็บล็อกคุณ เป็นพลังงานที่ อ่า มีคนแอบส่องคุณนะ มีคนอยากเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แอบสืบแอบส่อง มีคนอยากเคลียร์กับคุณนะคะ เพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณไม่เหมือนเดิม สถานการณ์ทุกอย่างเปลี่ยนไปค่ะ คือทุกอย่างมันถามว่า อ่า การจบกันไปอ่ะ มันได้ปล่อยความรู้สึกจากกันไหม ก็ไม่นะ ยังแบกรับอารมณ์ความรู้สึกนี้ไว้อยู่ เพราะอาจมีความรู้สึกว่าชีวิตของพวกคุณอ่ะ เหมือนเคลียร์กับชีวิตมากๆ ต้องการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเอง ต้องการให้ชีวิตตัวเองเปลี่ยนไปในทางที่ดี มุ่งมั่นไปในหน้าที่การงาน ถ้าเรื่องความรักนะคะ รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันหนักอกหนักใจ พวกคุณจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ตรงนั้น และใครคนนั้นนี่แหละกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนแปลง มาเริ่มต้นใหม่ การที่จบกันไปเพื่อมาเริ่มต้นใหม่ เพราะมันเป็นความรักที่มันไม่ได้ปล่อยความรู้สึกไปจากกัน ถึงแม้ว่ามันจะยาก ถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้ความพยายาม แต่มันก็ยังอยากจะมีกันอยู่ เพราะอาจมีความรู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งอยากจะเข้ามาเคลียร์กับคุณนะคะ แต่ก็กล้าหน่อยนะ พลังงานของคุณไม่ใช่เด็กเล่นขายของ เพราะฉะนั้นการเข้ามาทีเล่นทีจริงเหมือนท่าทีเป็นเด็กอะ คุณคุยกับคุณไม่รู้เรื่องนะ เอาจริง โดนตอกหน้าหงายนะ เอาจริงๆ การจะเข้ามาความพยายามต้องกล้าๆหน่อย เพราะว่าพลังงานของพวกคุณไม่ใช่เด็ก เป็นพลังงานของความเป็นผู้นำมีวุฒิภาวะที่รู้สึกว่าผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็ฉลาดมากพอที่จะตัดขยะอะไรทิ้งออกไปได้ เพราะฉะนั้นจงทำการเข้ามาจงทำตัวให้เป็นสิ่งมีค่า การเข้ามาเริ่มต้นใหม่ที่อยากจะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณอย่าทำตัวเป็นขยะนะคะ คุณตัดทิ้งอย่างไม่มีเยื่อใย บอกได้เลยพวกคุณไม่ได้มานั่งใจดีกับใครนะคะ มีคนพยายามที่จะเข้ามาเริ่มต้นใหม่ค่ะ คิดเยอะเลย ตอนนี้การที่จะเข้าหาคุณเพราะคุณไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ ก่อนหน้านั้นไม่รู้เป็นไง ตอนนี้คุณไม่ได้เหมือนเดิม คนที่จบกันไป คนที่ทำให้กันต้องเสียใจอยากเข้ามาหาคุณ ถ้าเขาทำอะไรผิดเขาเสียใจนะคะ ใครคนนั้นเสียดายคุณค่ะ เขาเสียดายคุณ เขาค่อนข้างคิดเยอะ ก่อนหน้านั้นเขาน่าที่จะจับวางคุณอยู่ในจุดที่มันเป็นตัวเลือกทางเลือก คือเขามีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในชีวิตของเขา มีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตของเขานู่นนี่นั่น คุณก็น่าจะเป็นเรื่องรองในชีวิตของเขาก่อนหน้านั้น คือเอาง่ายๆ ไม่ ไม่ ไม่คิดที่จะมาจริงจังอะ แต่พอวันหนึ่งคุณไม่ได้อยู่จุดนั้นแล้วเสียดายค่ะ รู้สึกผิดค่ะ นะคะ เป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มานั่งรออะไร แต่ถามว่ารักไหมก็รักแหละ แต่ว่าก็คือพลังงานของคุณมันดูจริงจังไงคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ต้องเข้ามาเอาชนะใจคุณให้ได้ มันมีคนนึงนะคะ คนเก่าๆของคุณนี่แหละ ไพ่แบบเนี้ย ไพ่คนเก่านะคะ จะเข้ามาเอาชนะใจคุณให้ได้ ตอนนี้เขาเสียดายคุณ เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะบล็อกเขาไปก็ตาม คุณจะไม่คุยกับเขา คุณจะตัดเขา คุณจะนิ่งใส่เขาไปแล้วก็ตาม มันมีคนพยายามที่อยากจะเข้าหาคุณนะคะ คนเก่าๆของคุณ เห็นได้ถึงความพยายามที่จะเข้ามาถึงแม้ว่าตอนนี้ คุณจะไม่เปิดใจ คุณจะบล็อก คุณจะปิดใจยังไงก็ตาม เขาจะเข้าหาคุณค่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณจะนิ่งใส่เขา คุณอยู่คนเดียวก็ได้ทุกวันนี้สิ่งที่เขาเห็น เขามองว่าคุณมีความสุขโดยไม่จำเป็นต้องมีความรัก และตัวคุณเองก็มีตัวเลือกมีทางเลือก ดูไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมานั่งเสียใจ เสียดายความรักระหว่างคุณกับเขาเลย ในสิ่งที่เขามอง เพราะฉะนั้นชีวิตของคุณมุ่งไปข้างหน้านะคะ แล้วก็เหมือนกับมีความโดดเด่นในตัวเองมาก ตอนนี้คุณน่ะ บางคนนี้มีชื่อเสียง มีความโดดเด่น มีออร่า ดูดีค่ะ ตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะ คุณเยียวยาตัวเองได้แล้ว แล้วการเยียวยาตัวเองคุณไปอยู่ในจุดที่คุณมีความสุขชีวิตมีตัวเลือก มีทางเลือก เพราะฉะนั้นคุณน่ะ การที่ไม่มีเขาคุณวางเป้าหมายอนาคต ของคุณไปข้างหน้า ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้าในตัวเอง มันไปข้างหน้าแล้วอะ แต่คนคนนี้มีความหวัง ที่จะ ดึงคุณกลับมาเฝ้ารอคอยให้คุณกลับมาอยู่กับเขาณจุดเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนหน้านั้น น่าจะมีความขัดแย้งกัน แต่คนคนนี้ตั้งใจมากเลยค่ะ ใจร้อนค่ะตอนนี้ ว้าวุ่น ร้อนใจ ในท่าทีของคุณที่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณพยายามที่จะออกไปไกลจากเขาทุกวันทุกวันทุกวัน เขารู้สึกว่าเขาจะต้องลุกขึ้นมาพยายาม มีไฟในการที่จะดึงคุณกลับมานะคะ เพราะว่าตัวของคุณตอนนี้มันไม่ได้มานั่ง อะไรแล้วอ่ะ เห็นได้เลยว่า เขาอยากเคลียร์กับคุณ ต่อให้คุณจะเด็ดขาด ยังไงเขามองว่า คุณคือคู่เขาค่ะ คุณคือคู่ของเขา เขาไม่กลัวค่ะ ต่อให้คุณจะตัดเขา ยังไงก็ตามเขาเชื่อมั่นว่าคุณคือคู่ของเขา มาคุยกัน อยากเคลียร์ อยากคุย เขาต้องการคุณ มันเป็นความปรารถนาที่แรง ที่ไม่อยากจะเสียคุณไปนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ ใครคนนี้นะ เขาจะพยายามเพื่อคุณถึงแม้ว่าคุณเลือกที่จะตัดจบจากเขาไปแล้วก็ตาม หรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันจะจบไปแล้วก็ตาม เขาอยากจะจริงจังกับคุณ อยากแต่งงานกับคุณ เขาคิดวางแผนนะคะ คนคนนี้แอบสืบแอบส่องคุณมากๆเลยนะ คนคนนี้นะ ตอนนี้เขาก็เหมือนทำอะไรไม่ได้มากค่ะ เขาเบื่อมากสถานการณ์ตอนนี้ มันไม่ได้ดั่งใจอะ สิ่งที่เขาอยากจะทำให้กับคุณบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะ มันทำอะไรไม่ได้แล้วตัวคุณเองก็ไม่อยากคุยกับเขา คุณค่อนข้างที่จะเบื่อหน่ายเขารู้สึกไม่อยากจะอะไรกับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นการที่จะจะเข้าหาคุณอ่ะ การวางแผนที่จะเข้าหาคุณอ่ะ มันก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่าใจคุณมันไม่ได้เป็นใจที่อยากจะมาพูดมาคุยแล้วไง ก่อนหน้านั้นนี่คนคนนี้น่าจะทำให้คุณเบื่อมากๆอ่ะ เพราะว่าอ่าคุณอ่ะมันชอบความจริง ความชัดเจน เพราะฉะนั้นการที่จะมาเล็กๆน้อยๆ มีท่ามีทียึกยึกยักยักคุณรู้สึกว่ามันมันรำคาญน่ะ เออ อยู่คนเดียวก็ได้วะ ถ้าจะอยู่ ถ้าจะมีคนรักประเภทนี้คือ มันดูเกะกะชีวิตมากเลยอะ มันดูถ่วงความเจริญของพวกคุณนะ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ กล้าๆหน่อย ถ้าใจแบบแค่เนี้ย เข้าหาพวกคุณไม่ได้หรอก เอาจริงๆ ถ้าคิดอะไรแล้วไม่ลงมือทำ ถ้าคิดอะไรแล้วยึกยึกยักยักอ่ะ รออยู่นั่นน่ะ รอจังหวะ รอโอกาส รอเวลา รอไปรอมาคุณตัดทิ้งไง อืม ชีวิตของคุณมันมีอะไรต้อง ต้องทำ มีอะไรจะต้องที่มันสำคัญน่ะ ในชีวิตอ่ะ มากกว่าที่จะมีความรักที่มันยึกยึกยักยักแบบเนี้ย ที่มันไม่มีความพัฒนาไปข้างหน้าก็ไม่ได้ จะปล่อยก็ไม่ได้ จะไปก็ไม่ได้ ทวงอารมณ์อยู่นั่นน่ะ น่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย อืม เพราะฉะนั้นคนคนนี้เบื่อค่ะ ตอนนี้ชีวิตเขาดูน่าเบื่อไปหมด ไม่มีความสุขค่ะ รู้สึกว่าคิดวางแผนไม่รู้จะเข้าหาคุณยังไงตอนนี้ เบื่อหน่ายไปหมดค่ะ ดูซิว่าพลังงานเป็นยังไง อ่ะบทสรุปของคุณเลยดีกว่า ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงคะ บทสรุปคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้นะ บทสรุปค่ะ ผิดหวังมามากแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณรู้สึกว่าคุณอยู่เห็นคุณค่าตัวเอง ถ้าจะเข้ามา ถ้าจนนะไม่ต้องเข้ามานะ ถ้าจะมาแล้วให้มาช่วยเหลือเรื่องการเงิน support เงินน่ะถอยไป คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากคุยด้วย เข้ามามีก็เหมือนไม่มี ไม่ได้มา support ความรู้สึก ไม่ได้มา support เรื่องเงิน ไม่ได้ แล้วจะมาเพื่อสาระออกไปค่ะ คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณน่ะมั่นคง มีสิ่งดีๆ ถ้าจะเข้ามาต้องเข้ามาแล้วมอบสิ่งดีๆให้กับคุณ ใจที่มั่นคง สิ่งของที่มีค่า มีค่าจริงนะ ไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะ ต้องมีค่าจริงๆนะ ให้มันคู่ควรกับคุณเท่านั้น เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณน่ะ คู่ควรกับสิ่งที่มีค่านะคะ ถ้า ไม่ได้มีค่ามากพอ ไม่เป็นไร คุณอยู่คนเดียวก็ได้ ถ้าคิดจะมาเติมเต็มคุณต้องเห็นคุณค่าในตัวคุณ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีเขาสักคนหนึ่งชีวิตไม่ได้มีผลกระทบ เพราะตัวคุณมีตั้งเก้าเหรียญ จะขาดไปสักเหรียญหนึ่งก็ช่างมันสิ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเข้ามาเป็นภาระ ทำมาเป็นดีตอนแรกพอเข้ามาจริงๆเป็นภาระให้เราต้องช่วยเหลือซะอีก คุณรู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียวก็ได้ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ ต้องเติมเต็มคุณเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตคุณเคลียร์มาก เคลียร์กับตัวเองมากๆค่ะ อยู่คนเดียวก็ได้ รอคนที่ใช่อย่างใจเย็น ไม่ได้ไปกระตือรือร้นอะไรกับใคร รู้สึกว่าเหนื่อย ฉันอยากพักร่าง ฉันอยากนอนตื่นสายๆ อยากไปไหนไป อยากทำอะไรทำ ไม่ต้องการจะไปยุ่งวุ่นวายหรือกระตือรือร้นกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องความรักที่มันดูจืดชืด น่าเบื่อ ที่ไม่ได้คิดที่จะทำให้ใจมันไม่ว้าวอ่ะ คุณไม่เอาอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นนอนอยู่เฉยๆ ตื่นสายๆ วันหยุด อ่า ดูหนังไป ฟังเพลงไป เพราะฉะนั้นคนคนนี้ยืนยันค่ะ ยังไงก็จะกลับมาหาคุณ เขารู้สึกว่าการที่คุณหันหลังไปจากเขา เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงสิ่งดีๆของคุณ เขายอมแล้ว ยอมทุกอย่างแล้วค่ะ ยอมให้คุณควบคุมกำหนด ต้องการอะไรก็บอก จะใช้ จะใช้อะไรเขาก็บอก อย่าหนีไปแบบนี้ได้ไหม เขาไม่ชอบการที่คุณหันหลังแล้วไม่ให้ความสำคัญเขาอะ เขาคิดถึงคุณ ก่อนหน้านั้นคุณยอมเขาทุกอย่าง แต่วันนี้เขาจะกลับมายอมคุณนะคะ ต้องยอมรับว่าพลังงานของคุณน่ะไม่ได้แยแสกับใครแล้วอะ ไม่ว่าคนรอบข้างไม่ว่าใคร ถ้าไม่ชอบก็คือคุณหันหลังให้เลย ถ้ามึงไม่ไป อ่า ถ้าไม่ไปกูไปเองประมาณเนี้ย ช่วยไปไกลๆกูด้วย ไอ้พวกที่อยู่แล้วไม่ประเทืองชีวิตอะ คุณไม่เอาอะ เพราะฉะนั้นพลังงานของคุณอะ บอกได้เลยว่าคนคนนี้คลั่งรักคุณมากค่ะ เขาเจ็บปวดในการที่ไม่มีคุณนะคะ เขาจะเข้ามาเปย์คุณค่ะ เห็นได้เลยว่าจะมอบสิ่งที่มีค่าให้กับคุณ แล้วก็จะมาจริงจังกับคุณ ขอคุณแต่งงานให้มันสมเกียรติ สิ่งที่คุณเรียกร้อง และให้มันสมกับคุณค่าในตัวคุณ เพราะฉะนั้นคนอย่างคุณน่ะ มันไม่ใช่จะเอามาเล่นๆ จะเอามาแบบ โอ้โห ประดับ อ่า อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม ถ้าจะมีอันดับอ่ะ คุณไม่ต้องการอ่ะ ตัวคุณคือมันระดับที่คุณสามารถชี้ได้ว่าคุณจะอยู่จุดไหนในชีวิต อยู่คนเดียวก็ได้อ่ะ โดยไม่ต้องมีเขา เพราะฉะนั้นจุดที่คุณอยู่มันต้องดีที่สุด เท่านั้นเงินต้องมีสามารถ support คุณได้ ความจริงจัง คอมมิตเมนต์การแต่งงานต้องเกิดขึ้น คือเอาชัดๆเลยอะ จะไม่เป็นทางเลือกตัวเลือก คุณต้องเป็นคนที่สำคัญเท่านั้น ไม่มีช้อยค่ะ เพราะฉะนั้นช่วยชัดเจน ถ้าจะกลับเข้ามา เพราะคนคนนี้ยอมคุณแล้วทุกอย่างค่ะ เขายอมใจคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณก็ทำให้ใครคนหนึ่งรู้สึกว่า โอ้โห เอาจริงไว้เฮ้ย <laughs> เพราะฉะนั้นความเอาจริงของคุณมันทำให้คนรอบข้างหลายๆ คนนี้ต้องยอมใจคุณจริงๆนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่เลื่อนผ่านเข้ามาเจอในคลิปนี้ ไม่ทราบว่าตรงกับของท่านใดไหม ยังไงก็ช่วยฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กับช่อง Queen of Love Tarot ช่องนี้ด้วยนะคะ